สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถทรงหรูน่าใช้มาฝากหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ท็อปสุดครับกับ Nissan Sylphy นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์หลังปุ่ม Push Start นะครับ รถสวยชุดแต่งรอบคันไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างรถสวยสมบูรณ์ครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถปี สองพันสิบสาม นะครับ ผ่อน สี่ถึงห้าพัน โดยประมาณนะครับ ผ่อน หก ปีได้ครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องครับ งามๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังหาเซลฟี่หรือชอบรถกว้างๆนั่งสบายกับออปชั่นที่มีมากับรถคันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ มาชมมาเช็คนะครับ บ้านไกลจะส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆแล้วครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งาน คันนี้ฝากไว้พิจารณานะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เพียงเท่านั้นนะครับ กับรถสวยๆ ออปชั่นจัดเต็มเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ สี่ถึงห้าพัน นะครับ ผ่อนได้โดยประมาณนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ยางดอกเต็มใช้งานได้ยาวแน่นอนนะครับ รถสวยภายในงามครับ มีแอร์หลังแล้วก็จะมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีปุ่ม push start นะครับ กุญแจ keyless นะครับ ตัวนี้รถสวยมากๆนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครับ มีแอร์หลังนะครับ แบบเนี้ยเย็นสบายๆนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ มาชมได้เลยครับ คันนี้เรียกว่าสภาพราคาและปีแจ่มมากๆนะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ สำหรับสมาชิกที่ชอบนิสสันนะครับ โดยรวมนิสสันก็น่าใช้นะครับ อะไรดูแลไม่ยากครับ ก็ต้องไปศึกษาในแฟนเพจแฟนคลับของเซลฟี่นะครับ แล้วก็มีอะไรจากศูนย์อะไรจากเคียงกงนะครับ ช่างเฉพาะของนิสสันเองก็มีนะครับ ต้องเข้าไปศึกษาในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ คันนี้สวยนะครับ การันตีนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนี่นะครับ ภายในสวยกว้างนั่งสบายนะครับ ผมเคยใช้นะครับ ตัวนี้ติดแก๊ส แอล พี จี ก็ทนทานน่าดูเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา และก็กว้างด้วยครับ นั่งสบายไปไกลไปใกล้ไปได้หมดนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับ ลองมาชมมาพิจารณาดูนะครับ รถสวยทรงนี้แบบนี้จัดให้สมาชิกเอาไปใช้งานนะครับ ราคาต้องบอกเลยว่าผมให้เสิร์ชหาเลยในตลาดของเว็บเพจนะครับ หรือ ในตลาดของรถมือสองก็ได้นะครับ สภาพนี้ราคานี้แทบจะไม่มีใครเปิดแน่นอนนะครับ แต่ผมเปิดให้ครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ รถสวยทรงหรูกว้างขวางสีขาวโทนนิยมในยุคนี้นะครับ อะไรก็ขอขาวขาวนั้นก็จัดไปเลยครับ ราคาสภาพแจ่มจริงๆนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆ คัดและเช็คเรียบร้อย ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถครบพร้อมขับพร้อมขายนะครับ มาชมมาเช็คได้เลยครับ รถสวยสภาพดีนะครับ สวยจริงครับ รุ่นนี้กว้างด้วยครับ แล้วก็มีชุดแต่งมาเรียบร้อย ยางดอกเต็มนะครับ ใช้ได้ยาวไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรแล้วนะครับ คัดเช็คมาเรียบร้อย สวยๆเลยครับคันนี้ มาชมมาเช็คโดนแน่นอนนะครับ